ทำอย่างไรเมื่อจมูกได้กลิ่นไหม้ตลอดเวลา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นเรื่องของการที่จมูกของเราเนี่ยได้รับกลิ่นไหม้อยู่ตลอดเวลา การได้รับกลิ่นที่ผิดปกติ โดยที่เราหาต้นกำเนิดของกลิ่นภายนอกร่างกายไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นกลิ่นไหม้ กลิ่นเหม็น กลิ่นควันธูป ก็อาจจะเกิดจากภาวะแฟนโทสเมีย ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ทราบสาเหตุของภาวะนี้ได้อย่างแน่ชัด แต่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของเส้นประสาทรับกลิ่น หรือความผิดปกติของการประมวลผลของระบบประสาทส่วนกลาง สำหรับกลุ่มเสี่ยงต่อภาวะแฟนโทสเมีย หรือการได้รับกลิ่นที่เราไม่ทราบว่าต้นกำเนิดมาจากไหนเนี่ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า สอง ผู้ป่วยโรคไมเกรน สาม ผู้ป่วยที่เคยได้รับการรักษาโรคด้วยการฉายแสงบริเวณศีรษะและลำคอ สี่ ผู้ป่วยโรคทางจมูกและไซนัส ห้า ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อหรือเคยมีประวัติการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน หก ผู้ป่วยที่เคยได้รับการบาดเจ็บบริเวณศีรษะและใบหน้า เจ็ด ผู้ที่ได้รับมลพิษทางอากาศเป็นระยะเวลานานนั่นเอง แม้จะไม่ใช่ภาวะที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างรุนแรง แต่ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกรำคาญ หรือส่งผลต่อสภาพจิตใจ ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง เพราะฉะนั้นจึงควรมาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่เป็นไปได้ เมื่อเกิดความผิดปกติอย่างต่อเนื่องนะครับ